เปิดภาพล่าสุด อานัส ฬาพานิช ในวัย 40 ปี หลังหายหน้าไปจากวงการ ปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานเป็นเวลา 20 ปี สำหรับอานัส ฬาพานิช อดีตพระเอกดังช่อง7 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ต้องบอกเลยว่าเขานั้นสร้างผลงานการแสดงไว้มากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เขาถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ ไปเป็นตัวรองบ้าง ตัวร้ายบ้าง บทพ่อบ้าง ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าช่วงนี้ที่หายไปเพราะไปทำธุรกิจควบคู่กับการเล่นละคร ตอนนี้มีถ่ายทำเรื่องเดียวทางช่อง7 อายุเยอะแล้ว อยากหาอะไรที่มั่นคงทำ เพราะไม่รู้จะอยู่ในวงการได้นานเท่าไหร่ และวันนี้ทางทีมงานก็มีภาพปัจจุบันของเขามาฝากกันค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ